ชูก้ามีบ้านใหม่แล้วนะครับ ขยายกิจการนะครับ คอนโดมิเนียมนะฮะ อันนี้เพิ่งจะซื้อมาจากมันชอบกินกล้วยครับปล่อยมันเลย
อ๋อนี่เก่งเก่งอยู่
พอดีไปได้กล้วยมานะนี่
อะไร
ปกติเขาจะนอนนะช่วงนี้แต่ตอนนี้ เอ่อ พอดีมีคนมากวนก็เลยมากินกล้วยนะครับ อันนี้เป็นคอนโดมิเนียมแบบ สี่ชั้นนะครับ ก็เด็กๆเขาชอบดูกันนะฮะ นี่ออกมาแล้วมาดูสิ มาดู เอาเอาเอาให้เด็กเขานั่งตรงนี้หน่อย
ตัวอะไรอ่ะ
นี่ไงตัวนั้นน่ะไปอยู่ข้างนี้ไปอยู่ข้างนู้นเดินไปข้างนู้น อ่า ชื่อน้องอะไร
นี่ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรลูกว่าตัวอะไร
ไม่รู้
ชื่อน้องอะไรคะพูดก่อน
น้องขนมหิงค่ะ
น้องเขมร
น้องขนมหิง
ขนมผิง น้องขนมผิงเคยเคยไม่เคยเห็นหนูเหรอ นี่เขาเรียกเขาเรียกอะไรเอ่ยชูอะไร ชูก้าอะไร
สุกา
ชูก้าอะไรคะ
ไม่รู้จัก
ชูก้าไกลเดอร์
สุกาอะไรด้วย
หนูบิน
หนูบิน
มีกี่ตัวดูดิ
ตัวละหนึ่งตัว
ไหน มีไม่ใช่มีอีกซ่อนอยู่ตรงไหนอีก
สองตัวตัวเมียกับตัวลูก
ตัวเมียกับตัวผู้ เมียตัวเมียกับตัวลูก
ตัวลูก
นี่มันอายุเท่ากัน
อายุกี่ขวบแล้ว
เอ่อน่าจะ
หนึ่งขวบ
ห้าเดือน
ไอ้
ห้าเดือนแล้ว
แล้ว
ไอ้ตัวนี้หลบอยู่ข้างในนี่ตัวหนึ่งนะนี่ไม่รู้กินอะไรอยู่
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
ประตูเพียบเลยไม่รู้มีกี่ประตูเนี่ยคอนโดเนี่ยโอ้อ๋อนี่เปิดได้เป็นสปริงนะครับ
แล้วนี่ตัวอะไรอ่ะ
เปิดนี่เป็นสปริง ชูก้าออกมา เว้ย เตรียมจะกัดเชีย
เอามาให้เอามาให้หนูเห็นหน้าหน่อยหนูไม่เห็นหน้าเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงอยู่นี่นี่นี่ไงนี่ไง นี
เฮ้ย่นี่ไงตัวแม่
หนู ไม่ใช่อันนี้มัน
ตัวลูก
ตัวผู้เนี่ยตัวข้างหลังกับตัวเมีย
เดี๋ยวต้องเอากล้องแย่เข้าไปถ่ายนะฮะดูมันอยู่ตรงไหน
ไม่ใช่ตัวผู้เหมือนกัน
นี่ นี่เลย <laughs> แล้วแง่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 
มันร้องมันหัวเราะเนยร้องหัวเราะไปดิ มันหัวเราะ
ออกมา
น่ารัก
ชูก้าออกมา
มันหัวเราะ
ชูก้าออกมาเลย
สุก้า
เดี๋ยวต้องบีบให้มันออกมาออกมา เนี่ยเนี่ยมันจะมุดจะมุดมันจะมุด
ออกมา ออกเร็ว
มันไม่อยากออก
ออกแต่ต้องเปิดกรงให้มันออกมานะ
ถ่ายตัวนี้ดีกว่า ฮะ
ต้องเปิดกรงให้มันออกมานะ
ถ่ายตัวนี้ดีกว่าตัวนี้กำลังกิน นี่
ทำไมมันชอบกินกล้วย
กินหมดแหละผลไม้อ่ะ
ทำไมทำไมไม่เอามันออกมันจากกรงเลยล่ะ
ไม่ได้มันวิ่งหนีขึ้นต้นไม้หายไปเลย
ก็เลยต้องจับใส่กรงที่บ้านอเมริกาหนูก็เลี้ยงอย่างเงี้ยแหละ
นี่อยู่อเมริกาเหรอ อยู่อยู่ประเทศไหน
ที่บ้านอเมริกาหนูก็อยู่
อยู่อยู่
ไม่ใช่มันไม่ใช่ มันเป็นบ้านหนูเองไม่ใช่บ้าน
อยู่เมืองอะไร
ไม่ใช่บ้านครอบครัวหนูเป็นบ้านหนูเอง
เรารู้แล้วอยู่เมืองอะไรครับลูก
ก็เลี้ยงก็เลี้ยงอย่างเงี้ยเหมือนกันมีตัว
อยู่อเมริกาใช่ไหมประเทศอเมริกาใช่ไหม จริงเหรอ
ที่บ้านที่บ้านอเมริกา เป็นบ้านหนูค่ะไม่ใช่บ้านครอบครัวหนูค่ะ
<laughs> พี่พี่เขาบอกเขาอยู่อเมริกาเหรอ
บ้านอเมริกาหนูก็เลี้ยงอย่างเงี้ย ที่บ้านไม่
<laughs> ง่วงคุณแม่บอกลูกง่วง
ที่บ้าน ที่บ้านอเมริกาหนูก็มีอย่างเงี้ยแต่ว่ามีตัวเมียตัวพ่อแล้วก็ตัวลูกค่ะ
ตัวพ่อตัวลูก
ลูก ค่ะตัวพ่อตัวลูกแล้วก็ตัวแม่ค่ะ
แล้ววันนี้ทำไมไม่ไปโรงเรียน
แล้วก็เอาก็จับใส่กรงเลยค่ะเตรียมหมอนเตรียมอะไรเตรียมอาหารค่ะ แต่ว่ามันไม่ชอบกินกล้วยมันชอบกินแต่ข้าวต้ม
อะไรหมาแล้วนั่นน่ะ
ไม่ใช่ตัวนี้ มันมันบอกว่ามันบอกว่ามันไม่มันไม่ หนูก็มีกรงอย่างเงี้ยนั่นน่ะมีตัวอย่างเงี้ยแต่แต่ว่าพ่อมันพ่อแต่พ่อมันไม่สบายหนูก็เลยพาไปโรงพยาบาล
อ่า อืม
สิบ สิบนาทีอ่ะกว่าจะเสร็จ
อืม เหรอ
สิบนาทีเลยกว่าจะ กว่าจะให้หนูไปรับอ่ะ
อ่ะ
ก็
อืม
ก็สิบนาทีแล้วหนูก็เลยเอาออกมา
พูดเก่งเนาะอยู่ชั้นไหนครับลูกเรียนอยู่ชั้นไหนแล้ว
ชั้นหนึ่งแล้วค่ะ
มหนึ่งเหรอ
ปหนึ่ง
<laughs> อยู่ชั้นบนหรือชั้นล่าง
หนูอยู่ หนูหนูหนูอยู่เกรดหนึ่งแล้ว
ก็มีนิ้วห้านิ้วเหมือนเราเลย
หืม หืม
หนูอยู่เกรดหนึ่งแล้ว
โอ้ยเรียนเรียนนานาชาติเหรอ
ไม่ใช่ โรงเรียนสารศาสตร์อังคารสาม
<laughs> อยู่กรุงเทพเหรอ
เขาเรียนแค่สองภาษาค่ะ
สองกรุงเทพเหรอ
เปล่าค่ะในอเมริกาเนี่ย
ดารุณากา
อยู่กรุงเทพ ไม่ใช่กรุงเทพเหรอ
ไม่ใช่ โรงเรียนดารุณากาญจนบุรีค่ะอยู่
แล้วทำไมถึงไม่กิน
อ๋อเมืองกาญ
ใกล้ๆกัน
กล้วยแล้วกินเปลือกทำไม
มันโหมันแกะมันแกะ
เก็บจนทุกเม็ดเลย อืมตัวละเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวละ พันหนึ่ง ตัวละพัน
กำลังบุญ
ซื้อซื้อซื้อให้ลูกเล่น
ไม่ค่ะกลัวกลัวจะไม่เกิน
แม่จ๋ามันกินแอปเปิ้ลกับกล้วย
อาทิตย์ เผามือแน่น
กินทุกอย่าง
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
ๆเขากินผลไม้นี่
น้ำ อันนั้นบันไดบันได
น้ำเหรอ
บันไดให้มันเล่น
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้นั่น
ตอนเถอะตัวเองอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าไอ้ไอ้ที่มันพันอยู่อะ
อ๋อ
ดูตัวน้อยน้อง
น้ำเหรอ
น้ำกินน้ำดื่ม
น้ำกินพอเวลามันหิวน้ำมันก็จะกิน
น้ำดื่ม อืม โอเคนะครับ คอนโดใหม่นะครับของ Sugar glider ครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ
หนูแค่